สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่สนามบินอุบลราชธานีนะคะ มื้อนี้มารับบอสกับน้องนาริตาและกับพี่เอนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 แล้วนะ เครื่องลงแล้วนะคะ ตอนนี้มาจอดถ่าบอสรับกระเป๋าอิหยังเสร็จเพิ่นจั่งออกมานะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็รอรับบอสกลับบ้านพักกันนะจ๊ะ มื้อนี้คอนเทนต์เฮามาฮับบอสอยู่สนามบินค่ะพี่น้อง หลังจากที่นุชก็ไม่ได้ไปเที่ยวกับบอสนะคะ บอสชวนไปแต่นุชก็บ่ได้ไปนำเพิ่นนะคะ นุชว่าติดพอดีตัวเล็กเพิ่นก็บ่ได้ไป เพิ่นติดบุญบ้าน แล้วก็อันญาติเพิ่นเฮ็ดกองบุญนะคะ นุชก็เลยบ่ได้ไปนำบอส นุชเลยบ่ขอบอสไปนำนะคะ ก็ไว้โอกาสหน้านะคะ บอสไปเที่ยวอีก นุชจะขอไปนำเพิ่นนะ แต่รอบนี้ขอโทษบอสด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง ตอนนี้บอสก็น่าจะลงเครื่องแล้วเสร็จแล้วนะคะ กำลังสิออกมา เดี๋ยวนุชจะลงไปฮับ ไปถือกระเป๋าขึ้นหลังรถนะคะ เก็บกระเป๋าให้บอสนะคะ แล้วก็เตรียมกลับบ้านที่เลิงนกทากันจ้า โอเค
ยิ้มฟันสวย ยิ้มฟันสวย
จับมือหน่อย ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย
ยิ้มฟันสวย
ตอนแรกนึกว่าสิเห็นหน้านุชสิ เอ้า ย่านเห็น
จุ๊บกัน
ย่านมายิ้มให้ เพิ่นเห็นหน้าแล้วเพิ่นยิ้มให้เฉย
จูแม่ยัง จู
จ๊ะเอ๋ คนสวย นาลิ อะไรนะ นาลิ
นา
จับมือกันก่อน จับมือกันก่อน จับมือเนี่ย
อ่ะ เรียกนุชสิ นุช นุช
นันนุช เร็วๆ
นุชสิ
นันนุช
นุช
<laughs> ปากก็เดินนะ
นุชสิ
ยิ้มดีครับพี่น้อง
ปุ๊จู ปุ๊จู ปุ๊จู
กำลังจะกลับบ้านนะคะ
บอกเงินให้นุชสินะ
เงินยังบอก
อเมซอน
โอเค
อันนี้อะไร ใครก่อนเนี่ย
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวนุชลง
มันเฮียลงมาเนี่ย เอานั่นเลย เอาเลย
เครื่องดื่มอเมซอนให้บอยก่อนนะ
ช้าง ลูกช้าง
เออ เดี๋ยวก่อน น่าจะให้เอามา
ช้าง
เรียนหนูต้น ช้าง
บอดเด้อ บอดแกงเด้อ เห็นร้านอื่นนะสร้างเด้อ
ช้าง ช้างไหน ช้างอยู่ไหนลูก ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน ช้างมาแล้วลูก ช้าง
ได้
จ๊ะเอ๋
หยุด
อยากได้หลอด อยากได้หลอด
หยุด
นาลี ไหน นาลีอะไร นาริตะ
นาริโตะ
เปลี่ยนสูทได้พี่น้องตอนแรกใส่สูทแดง
เป็น สามสุดค่ะ อยู่อันนี้ก็ดอนเมืองสุดหนึ่ง นางมอดอุบลอีกสุดหนึ่งนี่
หอนท่านอีกสูทหนึ่งนู่นด้านนี่
นี่ นี่สามสุดนี่บอกว่าเงียวสอดค่ะดากหนูใหญ่เงียวดูค่ะ
<laughs> ด่างหนูใหญ่
พูดล่ะไม่เห็นยัง
ด่างเหมือนนะเอ๊ะหรือเปล่า
ค่ะ นี่นะโนตกับนายอีกค่ะ
เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้แวะปตทนะคะ
อุ้ยต้องไปดูดอหย่าง
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ
อุ้ย
ตอนนี้ถึงบ้านพักแล้วนะคะขนของลงซอยบอลแล้วบอลแล้วนะคะบอสก็เตรียมถ่ายงานต่อนิดนึงนะคะแล้วก็พักผ่อนอีกนิดนึงก่อนเพื่อจะมาซ้อมใหญ่นะคะวันนี้นักดนตรีเราก็มาแล้วนะคะมาซ้อมใส่กันกับแดนเซอร์นะคะตอนนี้ก็อยู่บริเวณออฟฟิศนะคะเอานี่แมคโครนะคะ นุกสิมาไทยเมืองว่าตอนนี้ความคืบหน้านะคะ ระหว่างกำแพงเราถึงไหนแล้วนะคะ ความคืบหน้ากำแพง เพิ่นกำลังสิเทปูนเทอย่างไรพี่น้องนะคะเสาลงใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นกล่องหลังให้เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่นะคะเพิ่นใส่โค้งเหล็กโค้งอย่างไรพี่น้อง อะไรก็จานสัน
กำแพงมันเป็นหยังคือเด็กมาถ่ายแต่กำแพงผมเป็นหยัง
เอากระทายมือเสื้อมือที่เพิ่นหอดใส่แล้ว
โอ้กำแพงเนาะ
แมนเป็นหยังเจ้า
ผมงงนำผมบ่ฮู้นำเขาเขาได้มาเบิ่งนำ
อ๋อ
เขามาถ่ายหยังก็ถ่ายกับแต่กำแพงเด้กำแพงมันบ่ตรงบ่
เบิดมือบ่หรือใด
กำแพงมันบ่ตรงบ่ครับหรือจังได๋คือผมมาได้
ตรงว่าจะว่า
ตรงอยู่ไหนตรงอยู่ครับคนนี้เอ็นอยู่ ตรง
บ่มีเบี้ยวมีเอ็น
ไม่เอาตรง
<laughs> ซื้อทีรี่นะคะ ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูไปหา ทีมงานแดนเซอร์เฮาว่าซ้อมฮอดไสแล้วมื้อนี้นะคะอันนี้ก็อันนี้พี่น้องเพิ่นก็ลงเขาเอิ้นหยังนี่จานสัน ข้านอันอิหยังก่อเขาเอิ้นหยังนี่
เทข้านครับเทข้านล่าง
เทข้านนี่เพิ่นเทข้านแล้วนะคะ
นี่นะครับมาตรฐานนะครับ
แม่น
จำเทข้านแนวนี้โอ้ยมาตรฐานนะครับ สุดยอด
มาตรฐานแข็งแกร่งแท้แน่นอน
ครับผมแม่นนะ
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในออฟฟิศกันนะคะ พี่หมีมารอซ้อมนะคะ เพิ่นไปเที่ยวมาหอยบางตี 4ว่าซั่นแม่นบ่
ตื่น3:30ได้
อันนี้เขามาเตรียมซ้อมแล้วพี่น้อง
แม่นค่ะ
วันนี้พี่หมีมีโชว์ไหมคะหรือว่าส่งแต่เพลง
ไม่มีโชว์ค่ะ เป็นเพลง
แต่ว่าเพลง
ช่วงคอนเสิร์ตจ้ะเป็นช่วงคอนเสิร์ตแต่ว่าเป็นเพลงคู่เป็นเพลงคู่
นี่เยอะแยะนะคะ ติดตามได้ในไลฟ์สดกลุ่มปิดของเรานะคะ โอเคอย่างนี้
สวัสดีครับ
ไปถ่ายงานดูได้น้ำปัน
ถ่ายโฆษณาครับ หิวครับ
หิว น้องเอนะคะ ข้างในก็จะเป็นเสียบหนเสียบหางแล้วนะคะพี่น้อง ป้าดขนขนขน สีเหลือง สวัสดีอภิทีมเมื่อในพ่อกันอยู่ร้านเฮ็ดแขวเนาะบิวตี้เอาคือมีอย่างไหนอยู่หัวน่ะ
สวัสดี
งอนไง
งอนบ่ค่ะ
งอนจ้ะน้องนี่งอนน้องกงงอน
อุ้ยรอบนี้อุ้ย สีเหลืองละมุนนี่นะคะ
รอบนี้ทำผม
พี่นนท์นะคะจะเป็นช่วงอย่างพี่น้องก็รอติดตามรถนี่ ทีมงานเท่า
เออถึงแล้ว
ฮะ
บอกว่าจะให้รุ่นที่นาเลไพ่กับบ้าน
เอามาอ่านแป้งนะ
ป้าเอ๋ยมาสิไพ่เจอมาสิเฮ็ดเป็น อันนี้พี่แนกเราขาว
แม่
เออข้าแต่ล่ำซิ่งอีหลีโลด
การมึงยกขึ้นมาดูหน่อย
แต่สมัยข่อยนี่บ่เคยมีโชว์มีหยังเด้พี่นนท์
คุณ เห็นบอถือ
เต้นโชว์ว่องและกะเต้นล่ำซิ่งอีหลี
ให้ว่าหมุนไปข้างหลังสิบ่
เออแบบนั้นก็ได้พระเจ้าบ่เมื่อยเปิดพระเจ้าบ่เมื่อยเปิด
บุ๋ยพูดอะไรนี่
เจ้ามือนี่ไว้
น้องเอิญคนสวยค่ะ
เจ้ามือ
โอ
มือกับ้ว่า
ยตรงปกกับคนลงเฟซว่างั้น
เอาวางสิ
วางเว้นวางแรกนี่บอกหรือวางไหน
แล้วก็ปีนี่ไปนี่หมุนอันนี้หมุนหมุนหมุนคนยกมุมลง
อันตรงปกแนวไหนแล้วจ้ะอันกระตรงปกตลอดค่ะบ่เคยแต่งค่ะ
นี่บอกเออ
นี่ น้องเอิญ
ถามว่าเอาเธอไปนี่โอ้ยกูจะ
ต้องการสูตรสวยเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวได้แบบเจ้าหญิง
เธอจะส่วนออกกาศไปกินหมูกระทะนางมาอุ้ยกินยีระบอกปฏิเสธบ่
ก็จะได้อ้วนอีกแล้ว
ปฏิเสธบ่เอาปฏิเสธที่ล่ะ
ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธ
ไปน้ำแม่พอดีเงินออก
โอ้ยเงินออกบ่เลี้ยงเนี่ยเด้อผู้ใดเงินออกนั่นเลี้ยงเนี่ย
โอ้ยเงินอันนั้นเด็กเงินตีบออกไม่เล็กแจกจ่ายสุรพันธ์
เงินออกตอนแรกกูไปทานกูไปตื่นเช้าเลยเด้อจัก 200
ปาดบานอยู่มื้อนี้มื้อนี้บ่ขอเลี้ยงเด้อ มื้อนี้ทุกคนต้องเลี้ยงดูซี่เด้อมื้อนี้
บ่ได้ค่ะยายนุชเลี้ยงคือเก่า
ช่วงนี้จนได้ช่วงนี้
ยายนุชต้องเลี้ยงคือเก่าค่ะบ่น่ะบ่ยอม
เอ้ยโนดนี่ตะพ้วนหมานบอก
เลี้ยงอยู่หมูสองตอน
สองตอนก็กิน
อู้จันช่วงนี้อยู่หน้าสดเนาะช่วงนี้
บ่ได้แต่งหน้า
เดี๋ยวฉันงงสุดแห้งว่ามื้อเช้าเอามันก็ใส่สุดหวานเดี๋ยวว่าซั่น
บ่คือบ่ได้ซักเสื้อผ้าไงก็มีแต่สุด
ใครเปลี่ยน เปลี่ยนฉันได้หยัง
บ่ได้ซักเสื้อผ้า
ซักก็ไว้มองตาเด้อจ้าฉันตากเต็มหมดแล้ว เมื่อคืนนี่
เออวะ
บ่ขาวค่ะ
เออเดี๋ยวฉันจะไปเก็บอยู่ อันนี้ผู้ใดนี่
เออฟ้าขาวแล้วสีขาวลาย
อุ้ยแฟนไปฮอดสนามบินบ่ถามว่านุซี่มาผู้ใดว่าซั่น
อืม
นุซี่ว่านุ่นมาผู้เดียวบ่
ต้องไปผู้เดียวละ ไปจะไปน้ำเล่า
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะซ้อมเต้นนะคะพี่น้องไปรับบอสมานะคะ ที่มาเท่ากับซอยเหลือกันนะคะพี่น้อง อุ้ม ปาด บิวตี้ โอป้าของบิวตี้นะเนี่ย โทรศัพท์ผู้ใดโทรศัพท์ผู้ใด โทรศัพท์ผู้ใดนี่
ม่วงเสียบแต่สีขาว
โทรศัพท์ผู้ใดนี่ฟังข่อยแน่
ถอดเสียบเอา เสียบ แม่แล้วสิถอดเปลี่ยน
นี่สีเหลืองนี่
น่าจะแมน โยนไปเลยโยนโยน
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปให้เห็นพี่นนท์จะช่วงนี้บ่มีเงินช่วงนี้ขาดสนขอเบิกเนี่ยจัง5,000พี่นนท์
ก็เลยโทรหา
นี่นะคะบรรยากาศของที่มาบอซัมบ่เห็นหน้าบอซัมอีหลี
เออการบอกว่า
แป๊บนึงกูสวยอยู่
อัน
กินข้าวอะไรทั้งนอนทั้งกินข้าว
ปากแม่ปากคือสมเหมือนแต่สู
มาแต่ไหนเดี๋ยวต้องซ่อมเปลือยบางหันไปเก็บคนสั้นคนยุ่งที่หลังนี่ตีคนยุ่งสิ
เลี้ยงอีกแล
เรีย้กผู้ละสองตอนกับพ่อ
ว ฉันจะเลี้ยงดอกฉันเลี้ยงน้ำแข็ง
ผมยัง
ฉันเอาน้ำแข็งให้
นี่แหละพี่น้องครอบครัวของเราครอบครัวเสพทองฟิแลนด์ให้ยังซอยกันเนี่ยพี่น้องนี่ดูสิกับสีนั่งบอกสักก่อนช่วงนี้ <laughs> เอาพี่แน็ก หน้าผากจะก็สวยแต่จะสีหมอใด
เลิก ห่วงกูเด้อสู
บ่ เบิ้ง
โง่เฮงโง่เฮง
จะเว่าพื้นแม่ปอแม่อามแม่คิงสุพังเด้อ ไปงานพีเออยู่ตำนานเนาะ ไปงานพีเออยู่ตำนาน เฮาก็เป็นสตาฟเนาะสตาฟหลายคนเด้แต่ว่าสามคนเพิ่น <laughs> สามคนเพิ่นก็สิไปอันยืน backup อยู่ข้างหลังอยู่หน้ากองสามคนเพิ่นแม่ปอแม่คิงแม่อาม <laughs> แล้วเลิศอีหลี แม่อันแม่ปอย่างว่าซั่นอ้วนกูไปยืนหันดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
มีแต่พวน
กูบ่ไปยืนหันดอกว่าซั่นเขาสิว่าพระอาทิตย์สามหลอดนะไฟสามหลอดว่าซั่น แต่อย่างหัวคืออย่างนี้
มาเอิญฉันไปยืนฉันมาไปเด้อ
ยายเนี่ยเป็นซีเลยเจ้า
แต่สามคนน่ะกับพ่อแห้งล่ะ
เป็นซีหลอดเลยค่ะ
โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมื้อนี้ฝากติดตามทีมงานเฮาทุกคนด้วยนะคะรักน้อยๆแต่ให้รักนานๆนานๆนะคะโอ้ยมื้อนี้บ่ได้กินนั่นอเมซอนหรือไดบุกินอยู่กินกาแฟมื้อนี้กินผิดสูตรหรือเปล่าเว้า เว้าลิ้นจะพันจันขนาดไม่ลิ้นเดียวก็งงอยู่ นี่หยัง
ดินเดียว ท่านกันกับมาอีกันมาและเด้อการเลย
ก็มีลิ้นเดียวจะมามันพันได้ยังไงบัว โอเคพี่น้องไปก้อยๆเขาสิเผาข่อย
ใส่ดูหรือเปล่า
บ๊ายบายจุ๊บๆ
สงสัยไม่อยาก